เด้อผู้ใดอยู่ไกลกับซื้อไปส่งให้เด้อค่ะ
สวัสดีค่ะพ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
ขอบคุณ FC ต่างแดนเด้อค่ะทุกๆคนเด้อค่ะ
ไหนดีดี ดีดี
ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่ส่งมาให้
ดีดี
ทีมหลังบ้านเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
แนมดีๆค่ะ
Yeah, yeah, yeah.
มานี่ <laughs> ดีดีได้ไปวิ่ง ดีดีอาบน้ำค่ะ ลุงเดียอาบน้ำให้ คือพาไปวิ่งขนจะได้แห้งไง
สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้อง จับเจ้ วันที่หลังบ้าน จับเจ้จับเจ้สิแกล้งมัน
บ่ได้ยินหรอกน่ารักไหม
นี่ จับเจ้
บอกว่าจะไปจับดากลูกข่อย
ดากดุกดิกห้องงามงาม
มานี่มานี่
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
<laughs> หมู หมู หมูมาลูก
ขอมือก่อนโอ้ยเก่งเก่งค่ะเก่งเก่งมาก
ไปบังดีๆนะ มาพี่ มาพี่ มาพี่ลูก
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
<laughs> มันหมู หมูมาหมู
จิ๊บจิ๊บ
มาลูกมา
อันนิ่ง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 อันนิ่งนิ่งยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มยิ้มหวานกันมายิ้มหวานก่อนเร็วโอเคมันยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน
มามา
สิไปจอบบังเขาอีหยัง
นี่ไงดีดี
ไปจอบบังเขาอีหยัง
ดีดี
ไปจอบบังเขาอีหยัง
ดีดีเพิ่งอาบน้ำค่ะ ดีดีคือสิอาบน้ำแบบลุงเดีย อาบน้ำน่าจะใช้เวลา2 นาที <laughs>
ลูกมันกระโดด
ตายแล้ว เสร็จ บักหมูแลนไปแล้วค่ะ
มันกัดไม่ได้นะแก้วไม่แข็งแรงไม่ได้
โอ้ย ตายละ
แขวก็แข็งแรงเลยพูดไม่ได้นะตายเลย
กระโดดลงแข่ค่ะ กระโดดลงแข่ โอ้ยป้าวรรณเนี่ย <laughs> ป้าวรรณเห็นลูกข่อยอันแล่นลงแข่เดี๋ยวสิจัดการป้าวรรณเนี่ยฉันถึงอาบน้ำให้ลูกฉัน
เธอนี่ทำให้ฉันเหนื่อยแขวมีบ่ละหมูมีแขวบ่
บาย ต้องปิดบ้านแล้วทีเนี้ย ความอยากลงไปนะ ดีนะรถไม่มาเนี่ยป้าวรรณหนาเสียเบิด
ขอมือหน่อยค่ะ
หนาเสียเบิดหนาเสียเบิด
ขอข้างนู้นค่ะ
แล่นกระโดดลงไปค่ะ
พาลงน้ำซะบ่
อาบน้ำใหม่รอบสองนะ
ย่านบ่ใครบอกให้กระโดดมา แน่นเร็วแฮง
ปิดบ้านเด้
เมื่อยมันสันติบันนี้
มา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 
โอ้ ย นั่ง
ตี ตี
เอาเสร็จ
<laughs> มาปิดบ้านปิดบ้านปิดบ้าน
ตีดัก
เดี๋ยวลงไปอีก <laughs>
ตีดักเลยเอา
ปะวันหอบ
แสมา
ปะวัน
ใครสอน
ปะวันหอบจะปิดบ้านเขามา
เมื่อยเบิด
ปะวันหอบ
เมื่อยบ่นี่
โอ้ความอยากลงไปหาเขานะ
แรงจนดีได้โหลดมันมาสากว่านี่
ไม่ได้ไม่ให้ไป
เกือบตายมึงรู้ไหม ดีดีมึงตีแล้วไอ้ห้อยหยังมาขืนเต็มโต้เบิด
<laughs> จะปิดประตูเข้ามาเบิ้ง มาปิดเข้ามาเดี๋ยวมันลงอีก
เสื้อผ้าฉันเปื้อนหมดเลย โอ้ย
หอบขนาดบ่
ไม่ใช่ไม่มีแล้วในมือ ตีบักดุกดิกก่อนนะ ใครสอนให้ทำอย่างเงี้ย
จะไปอันแย่กลมันหลายมันกระโดด
จับ จับ จับดาก
ไปจับตะกลมันกระโดดหนีเลยไหม
ดากงามเนาะ เฮ้ยเมื่อยนอนก่อน จะตายละ ลิ้นเสียกแล้วนะเธอน่ะ มึงลิ้นมันเสียกดิ
เออ เล่นบ่หลายดอก
อยากแล่นหนี
แม่ลงไหนแล่นเลยเนาะ
แลนสปีดคิดว่าสิแลนหอดบ้านน้องคู่
บ่มีการหูอยู่เขาสิไปจับมันบ่ มันโหลมันเนาะ
เกือบแลนหอดบ้านน้องคู่ บ่แลนน้ำได้ถ้าหอดบ้านน้องคู่บ่แลนเมื่อเลยน้ำ
ประวันเรียบร้อยค่ะ ดุกดิกก็หอบประวันก็เรียบร้อย
เสียกลิ้นอยู่ปันหยางปะนันอยากเก่ง
เผลอไม่ได้เลยเห็นไหม
อย่านะเธอนะ
ยังไงเราก็ต้องปิด
ตั้งแต่เฮือนเตี้ยๆนี่นะเธอ ไม่ไหวเลยดุกดิก ดุกดิก
จับมาเป่าขนค่ะจับมาเป่าขน จับมาเป่าขนให้แห้ง
โอ้ยอย่าสูมันหลายขนเต็มหนา
นอนดีๆนอนดีๆขี้ดื้อ เป่าขนบ้านแล้วอันลักโดดลง เห็นดี
กำลังเป่าสั่น
เห็นดีๆอันแล่นเล่น อาบน้ำแล้วแล่นเล่นอยู่ทางทุ่งนากับลุงเดีย อดบ่ได้กระโดดลงแค่ทางพี่ ป้าวรรณไล่จับ หัวสักหัวขวบ ย้านรถมาเลยค่ะ ย้านถืกรถ เขาเบรกบ่อยู่นะ บักหมูนี่บ่ฮู้เรื่องดอก รถนี่เขาเบรกอยู่ดอก แต่เขาเห็น ย้านแต่เขาบ่เห็น เขาฟ้าวขี่เร็วนะคะ แล่นไปตำ
ตายข้ามองละหมูเอ้ย
เรียบร้อย สิ้นชื่อแน่ๆ
ตายข้ามองเลยล่ะหมู
อันนี้อาบน้ำเสร็จก็เป่าขนอยู่ค่ะ
หมูน่ะตายข้ามองเลยนะหมู ไม่ดูเชื่อ
ต้องเป่าตรงคอค่ะ ตรงหมองคอ หมองคอเนี่ยมันสิย่นนะคะ ต้องเป่าให้แห้ง ใต้คอ ถ้าแห้งแล้วขนเขาจะฟูนุ่มนะคะ ขนสวยมากนะ คุณหมอบอกว่าน้องขนสวยค่ะ ดุกดิกขนสวยมาก ดูแลดีมาก
พอแล้ว
อายุซื้อก่อน หยุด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  นอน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  เป่าหลายๆทางค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปถือให้ถือให้นะ เครียดให้ป้านางนำ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วลูก เสร็จแล้ว
ผลไงเขาดังเบิด
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้ะสวัสดีค่ะ
หมูแดงเสีย